สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคจะ เอ่อโทรสัมภาษณ์ปูล่องหนค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของปูล่องหนกะเพิ่นให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ พี่น้องเพิ่นออกหกเจ็ดเนาะหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะมื้อนี้แอดจะโทรสัมภาษณ์ทางสาย ว่าปูล่องหนโค้งสุดท้ายเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ มาไปฟังนำกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู
อืมเอออะไรเนาะ
ค่ะ ช่องแหม่มพาโชคปู
อืม
ค่ะว่าจะไปหาปูอยู่โค้งสุดท้ายไปบ่ได้ปูรถเอาไปเคลมประกันบ่ได้ออกมาอยู่ก็เลยบ่ได้ไปปู
เป็นหยังเป็นหยังฝึกมันแจงรถ
อันจอดไว้เพิ่นต่ำเพิ่นถอยไปต่ำปู
อ๋อ
ก็เลยได้เอาไปเคลมประกันมันซ่อมบ่ได้มันประตูเขาต้องเปลี่ยนบานใหม่ว่าซั่นปูก็เลยได้เอาไปจอดไว้
เข้มอยู่บ่เข้มไว้อยู่เนี่ย
ค่ะเคลมอยู่ปู
อืม
ก็เลยอันสิโทรถามอันโค้งสุดท้ายกับปูหั้นนะปูเปลี่ยนตัวแนวทางตัวเลขตัวใหม่อยู่บ่หรือจังใดปู
เออ เอามันเลขโทรผู้ใดอันสี่สามสามนะคน
สี่สามสาม บ่รู้จักเด้อปูบ้านนี้
โลก โลกไทยเฮาบ่
ของข้าน้อยนี่ล่ะเบอร์ห้าศูนย์แปดนี่ล่ะปู
อันลงท้ายสี่สามสามติ
ของข้าน้อยหันศูนย์ห้าแปดเบอร์นี่ล่ะปู
อ๋อบ่อันบ่อันที่ว่าเบอร์สี่สามสามนำคนแม่นเบอร์ไทยเฮาบ่
บ่บ่แม่นนะปูคิดว่าน่าบ่น่าจะแม่นปู
เอ๊ะมันเลขผู้ใดโอ้มันเลขโทรผู้ใดเนาะเขามาค่ะ
ค่ะ
อัน อันนั้น บ่บ่บ่เปลี่ยนแปลงดอกตัวนั้นล่ะ
ตัวนั้นตัวเก่านี่บ่ปู
ตัวเก่านี่ล่ะมันคิดว่ามันก็ต้องเป็นศูนย์แปด
อืม
หรือห้าแปดนี่ล่ะแล้ว แล้วมันไปอันคำกับมันสมพงษ์ไปพากันไปนอนอยู่ถ้ำมัน สายบาทผู้โนกาฬสินธุ์พุ่นล่ะ
ค่ะ
มันไปไป ไปฝันว่าเขาว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าซั่นไปอยู่พุ่นน่ะนะ
โอ้ค่ะปู
อันเลขออกแล้วออกตัวใดว่าซั่นดอก โอ้ยอันมีบ่หลวงปู่ได้ซื้อบ่เลขได้อันนั้นบ่ว่าซั่นนั่น มามาสิไปขึ้นเงินให้เด้อว่าสิไปขึ้นเงินให้ว่าซั่น
ค่ะ
เอาขึ้นเงินนี่หยังเหรอเอาเลขมันออกเลขมันจะออกสี่สองไหมพะนะ
โอ้สมบูปู
เออบัดนี้โหสี่สองไหน เรียกกันออกสี่สองไหนว่าซั่นมันคือจัง โอ้ยบ่ เลยว่าหวยมันบ่เสียดอกว่าออกหลายตัวแท้ เอ้าบ่ออกบ่เที่ยงไหนมันมันเอาป้ายให้เบิ่งป้ายมันมันคือยังป้ายจราจรป้ายเป็นโล่แม่มันเรียกสี่สองมากลางอยู่
โอ้ค่ะโตแดงบ่ปู
เลย เออไปนอนที่พุ่นสามสี่คืนบ่ได้บางหนึ่งหันว่าแต่ว่าสองคืนนี่แหละ
โอ้ค่ะ
บัดนี้มื้อรุ่นมา มื้อรุ่นมาอีกวันสิมามัน ฝันว่าเป็นยังไงฝันว่าไปไอ้ มันมีเด็กน้อยผู้ชายคนหนุ่มมาเว้ากวนมาเว้าคือเว้ากวนหูขนาดกูสิตีจักบาทก็น่าเพราะว่ามันไปจับขาเขาขัดกันไว้
ค่ะ ค่ะ
จับขาขัดไว้ตีบ่ได้มันกูสิตีจักบาทก็มาซั่นเตะกำปั้นว่าสิตีมันหูเมียว่ะ
อืมค่ะปู่
บัดนี้สมพงษ์เอ้ามันมันบ่มันสิถูกตัวตีเลย สี่สองว่าซั่นว่าห้วย
<chuckles> ค่ะ
แล้วเฮามันฝันจังซี่เด้ว่าซั่นดอกบัดนี้คันมันภูมิเขาคิวนี่ก็สิพอซื้อแหน่อยู่
ค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่เคยไปบ่ได้ไปนะแต่ว่ามันเป็นถ้ำอยู่ลึกออกจากออกจากบ้านไปเก้าโล
ค่ะ
โอ้ยอยู่ลึกๆพุ่นไปก็สมพงษ์เนาะไปนอนอยู่สี่คืน
ค่ะ
นั่นแหละตัวสุดท้ายตัวนั้นแหละแต่ว่าไอ้ตัวก้อนนั้นเปลี่ยนแปลงมันนั่นบ่เปลี่ยนดอกคือว่ามันจังได๋ดอกก็พอดีว่าอันอันมาเฮ็ดอันมาเฮ็ดอันนั่นเฮ็ดอันลูกมบแล้วก็เลยก็เลยอันตั้งไปให้เขาซื้อให้ศูนย์แปดกับห้าแปดนี่แหละอันแปด
ค่ะ ค่ะ
แปดศูนย์กับห้าแปด
ค่ะ
มันฝันว่าเขาของขวัญมาให้แหม
อืม โอ้สิบ่ออกของหลวงปู่อีหลีบ่คะนี่
เอางานของขวัญมาให้เนี่ยของขวัญอยู่เทิงเงินของขวัญไปเอารถเด้อเอาว่างไว้หั่นแล้วว่าซั่นไปไปหยิบมาเบิ่งเข้าข้างไว้เทิงโต๊ะโต๊ะเขาเพียงข้อนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยไปเอามือซ้ายเนี่ยไปหยิบออกมาหยิบมาเบิ่งเบิ่งก่อนคือยังอันกล่องอันเป็นกล่องคือกล่องเขาใส่อันเอ่อเอ่อเอ่อแม็กนี่นะที่เขาแกงกล่องกระดาษนี่
ค่ะ
อันแม็กเดี๋ยวเขาใส่นี่เป็นกล่องเอามาเบิ่งล่ะไปหยิบหยิบออกมาแล้วว่ามีสิบโหดโหดมาเบิ่งแล้วมัดมัดเงินมัดนึงเต็มอยู่ในหันแหม
อืม
โอ้คือมันไม่งั้นว่าไปมันมีหมอคนนึงแต่งตัวมามันแต่งตัวหมอนั่นแหละใส่เสียปุ๋ยมาเอาผมเสียวของมาถวายอาจารย์นี่ว่าซั่นเอามาถวายแม่ว่าซั่นแยกไปมันกันเอาเงินมัดนั่นมัดคือกันนั่นแหละมามาถวายอีกอันนึงได้ของเมียขึ้นเอา
อืม
ก็มันเด็กระบบสงสารกันไอ้ไอ้สมพงษ์เลขตัวนี้มันก็ยังมีจังสี่เปอร์เซ็นต์ต่างกันนะนะ
ค่ะ อืม
ว่าอ่าแปดศูนย์นั่นแหละก็หาแปดนั่นที่ที่ที่มั่นใจได้เนี่ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ป่านนี้มันไปข้างกันเลยคือไปเบื้องถ้ำก็เลยไปนอนหุ่นที่ขึ้นก็เลยไปนั่นละมาอันที่สองล่ะ
ค่ะ
เออนั่นว่ากันล่ะมันบ่
อืม
บ่โทรไปหาที่สมสมพงษ์บ่โทรไปหาที่บ่ไล่ไปหาที่
อันข้าน้อยโทรหา อันเล่าอยู่ค่ะ ปู่มื้อเช้านี้ อั่นว่าปู่นี่ล่ะ ว่าปู่ไปนั่งอยู่นี่ล่ะข้าน้อยก็เลยโทรสัมภาษณ์ปู่เบิ่งก่อนนะโค้งสุดท้ายว่าซั่น
อ่าล่ะมัน
ค่ะ
สมพงษ์กลับไปนี่แล้วมันนั่นนอนอยู่หั่นละ
ค่ะ
อยู่มานั่นล่ะมันมีมันมีสอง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 ช่วงเท่านั้นเอาจารย์ก็บ่ฝันดอก
อืม อืม
เป็นเป็นบ่ลำไรดอกฝันงวดนี้บ่ลำไร
ค่ะ ซึ่งตัวที่หลวงปู่ลงทุนไปนั่นที่ฝันนั่นเนาะก็เป็นแปดศูนย์กับห้าแปด
เออแปดศูนย์กับห้าแปดนั่นล่ะ
อืม
เลขสองตัวก็ได้แนวตัวสามใส่ก็เป็นเจ็ดห้าเป็นเจ็ดแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ไปจังซี่ล่ะ
จ้ะ
อันเลขสามตัวก็ได้แต่ว่าก็อัน ก็เลยฝันเท่านั้นแหละเน้นๆเท่านั้นแหละอยู่มากก็เพราะว่าเฮาเฮ็ดทู่หมกแพงเฮ็ดอันนั้นไปแล้วก็มื้อแลงมาก็มาฝันว่าเขาเอาของขวัญมาให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ของขวัญมันเป็นเงิน
ค่ะ
มันเป็นเงินมัดนึงอยากฮัดไปอย่างดีเงินงามๆสำเร็จเงินใบเศร้าไปอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
มันมัดไว้เป็นมัดมัดหมอมันทุนซ่ามันย่างมามันเอาเอาของมาถวายมันมันเป็นเงินอีกมัดนึงคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาว่าซั่นก็เลยมาเมียวแล้วว่าวิเคราะห์กันนั่นคือฝันจังซี่ว่าซั่นแต่เท่านั้นล่ะเท่านั้นแล้วก็เลยเท่านั้นได้ได้กินเยอะได้เขาเอาหยังมากินแซ่บเสียบว่าซั่น
อืม เลขปู่สิบ่เข้าอีกบ่ซั้นปู่
เอออย่าว่าสมพงษ์ว่าโอ้ยมันอยู่แล้วล่ะดูซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวไปฮอดพูดไปฝันว่าสี่สองอีกมันมันรุ่นมาอีกมันมันเฮาสิมามันคันว่าเขามากวนมันไปจับขาเขาขัดกันไว้มัดกันไว้ขาขัดกันไว้เอามึงตีบ่ได้แล้วบัดมึงสิไปไสว่าซั่น
ค่ะ
เออก็เลยหูเมียว่าสิเอ้าสี่สองตัวนี้มาขัดกันไว้ขาขัดมันไว้มันมันบ่มันสิถึงอยู่ว่าสี่สองตัวนี้เพราะว่าอีหละเอาออกก็ออกกันตัวซั่น
อืม สิบ่ได้สองเด้งซ้ำบ่ล่ะปู่ หลวงปู่
เออคือว่าสองเด้งซะพอว่าซั่นได้เคยไปสี่สองนั่นเขาเขียนใส่เขาพิมพ์ไว้ซับไว้คือยังอันป้ายจราจรเนี่ยมันยกขึ้นในเบิ่งแม่สี่สองข้างย่างอยู่ไหม
<laughs> อ๋อ ค่ะ อันซึ่งสี่สองนี่ตัวแดงบ่หลวงปู่
มันก็ตัวบ่บ่ตัวแดงดอกตัวธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันยกมันว่าบ่ถือจังไดนี่เด้ว่าซั่นเบิ่งแต่ว่าซั่นนั่นเดี๋ยวเบิ่งแล้วมันสี่สี่สองโอ้ยเออ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ก็เลยให้สมพงษ์กันโทรไปซื้อนี่ตัวละร้อย สองร้อยเนี่ยคูณกันไว้ว่าจังซี่เนาะ
ค่ะ
เท่านั้นล่ะมาก็ซ้ำเท่านั้นล่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยมามานั่นมานั่นเต็มมือมานอนนี่สองคืนนั่นล่ะออกบวชไปนอนบวชสี่คืนพุ่นเด้
ค่ะ อืม ข้าน้อยว่า
เพราะว่า
โอ้ย อยากไปหาหลวงปู่เด้ว่าซั่นบัดนี้ข้าน้อยเอารถไปเคลมวังสี่ห้ามื้อคืนหลังนี่ล่ะ เขาว่ารับรถวันที่เจ็ดเด้อว่าซั่น
อ่า
โอ้ยบ่ได้มีรถไปไสละเนาะว่าซั่น
อ่า
ก็เลยเอ่อโทร เอ้าโทรถามหลวงปู่เอาซั่นดอกโค้งสุดท้าย
อ่า
ค่ะ
มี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 ทำนั่นล่ะ
ค่ะ
เอออันมันก็ฝันฝันคืออยู่ได้ล่ะฝันคือคือกันมันก็มันทำนั่นก็มันพุ่มเขาคิ้วนี่มันถือที่สองวันเถอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะหลวงปู่
แต่มันก็มันก็มันเขาคิ้วดีมันมันถือเอกเพราะมันฝันคักอยู่มันมันว่าสิขึ้นเงินให้ดอกเด้อสิขึ้นนั่งให้มาสิไปขึ้นเงินให้มันมาสิแหม่
อืม ค่ะปู่
ขึ้นเงินให้หยังรวดเร็วแท้ว่าซั่นไว้บ่ขึ้นจังไดนี่เลขมันสิออกอยู่นี่เพิ่นเลขมันสิออกอยู่นี่ปะนะว่าแม่
ค่ะ โอ
โอ้เป็นจ้งจ้งเลยว่าเป็นตัวเลยดิมันบ่ใช่เด้อว่าซั่นมันสิออกจังไดเด้อเบิ่งกันน่ะว่าซั่นนี่เดี๋ยวมันยกป้ายขึ้นมาเบิ่งมันซับเป็นคือป้ายจราจรเป็นคือป้ายท้ายรถเฮานี่แหม
้ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันมีสองตัวมีสี่สองเท่านั้น
ค่ะ
อ่ามันคือมันมันบ่อนนี่มันผู้ใดก็ไปตั้งแต่เลขบนบนมันไปอ่านตั้งแต่เลขซุ่มมาบนบนน่ะนะ
ค่ะ
แต่เข้ามันก็อ่านได้เลขออกไปเนาะอ่านมาเลยได้เมื่อเช้ามันก็มามันก็อ่านอยู่เจ้าของมันซุ่มมันซื้อขายเลขอะไร
อืม ค่ะ
เห็นแอนอ่านบัดว่าซั่นพวกเลขราคาหาแปดหาหยังพวก
ค่ะ แต่ว่าสีสองคือสิบ่อันละลูกสองนี่จะเป็นบนหรือล่างหลวงปู่
โยมมันมันมีเลขสองตัวเท่านั้นแหม
ค่ะ
ถ้ามันมาเป็นสองตัวจังซี่มันก็นี่เนาะคิดไปมันก็หนักข้างล่างพุ่นละ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าเข้าฝันว่าไปจับปูนี่ไปใส่คู่นี่มันมันมันยุ่งหลายมันยุ่งหลายมันต้องไปเลขสามตัวขาดว่า
อ๋อ ค่ะ
มันเขาเอาเงินมาให้นี่ก็มันก็เป็นคำมันมันเป็นโชคอันที่ถือแปดศูนย์แล้วมันก็คือยังมันสิถือข้อนล่ะแต่ว่าคันเป็นตัวไม่ก็เข้ามาให้ก็ตีห้าเก้าเจ็ดรถแล้วล่ะตีเก้าเจ็ดรถแล้วก็เงินแหม
ค่ะ ค่ะ
เงินก็ตีเป็นเก้าเลยสมพงษ์ว่าเอ้ยมันเก้าเจ็ดก่อนแล้วคันสิออกตัวนี้คันบ่ออกตัวนี้ก็ถือกันละแปดศูนย์บางสิ
ค่ะ อืม มีเท่านี้แม่นบ่ค่ะหลวงปู่สำหรับแนวทาง
เออไม่มีเท่านั้นมีเท่านั้นอืม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณปู่หลาย ๆ ที่ให้แนวทางฝาก เอฟ ซี ค่ะหลวงปู่
อ่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะหลวงปู่ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของปู่ล่องหนเนาะ ซึ่งต่องวดปู่ให้มาเก้าสอง เจ็ดสองค่ะพี่น้อง แล้วก็มีห้าแปดศูนย์เจ็ดห้าแปดเนาะ ซึ่งตัดสองตัวก็มีแปดศูนย์แปด แปดศูนย์กับห้าแปดค่ะ ซึ่งปู่เพิ่นนิมิตเพิ่ม ซึ่งปู่เพิ่นไปอยู่ถ้ำบาทว่าสันนิมิตเพิ่มฝันว่าเพิ่นมายกป้ายให้เบิ่งสี่สองตัวเดียวว่าสันค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับปู่ล่องหนเนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งปู่เพิ่นก็มั่นใจเพิ่นนิมิตดีว่าซั่นเพิ่นว่าเลขอยู่และล่ะค่ะบ่รู้ว่าตัวใดจะอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณามื้ออื่นแล้วค่ะ พี่น้องค่ะท่านใดชื่นชอบก็ลงทุนค่ะ พี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่เด้อมื้ออื่นก็ได้สิได้มีโชคมีลาภกันแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะขอตัวลาไปก่อนค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้อง โชคโชคมันหมานเฮงเฮงกันปังปังกันสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ